สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสตูล ร่วมสร้างเครือข่ายชุมชนสุขภาพดี ภายใต้โครงการเครือข่ายชุมชนร่วมใจ ป้องกันภัยผลิตภัณฑ์สุขภาพหรือบวรรดำเนินโครงการปานชูเมืองตูลเซ็ตศูนย์สเตียรอยด์เพื่อให้ความรู้แก่ประชาชนในการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์สุขภาพ การใช้ยา การบริโภคอาหารอย่างปลอดภัย ด้วยความร่วมมือของเครือข่ายทุกภาคส่วนในจังหวัด ไม่แบ่งแยกศาสนา มีการจัดกิจกรรมให้สอดคล้องกับความเป็นอยู่ของคนในชุมชน ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอิหม่ามชวนดูหลวงปู่ชวนแล แสดงธรรม พร้อมสอดแทรกความรู้เกี่ยวกับการบริโภคผลิตภัณฑ์สุขภาพ โดยผู้นำศาสนาทั้งศาสนาพุทธและอิสลาม กิจกรรมเยี่ยมบ้านสำรวจครัวเรือน ใกล้บ้านใกล้ใจปลอดภัยแน่นอน ค้นหาสารสเตียรอยด์ในชุมชน โดยทีมสายรับสโตยฮาโรยสเตียรอยด์ที่รวมตัวแทนจากภาคีเครือข่าย นอกจากนี้ยังนำกิจกรรมออกกำลังกายเต้นแอโรบิก ชาวสตูลปลอดภัยเต้นเข้าไว้ ห่างไกลโรคภัย ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เป็นที่สนใจของชุมชน เพื่อชักจูงให้เข้าร่วมกิจกรรม และสอดแทรกความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพ ให้แก่คนในชุมชนด้วย ความร่วมมือที่เกิดขึ้นจากภาคีเครือข่ายบวรรดังกล่าวนี้ ทำให้คนในชุมชนมีความรู้ และมีพฤติกรรมการบริโภคยาได้อย่างปลอดภัยยิ่งขึ้น